สามีของลูกนั้นมีอาชีพเป็นครูประชาบาล มีตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ โอ้ยถ้าครูดื่มเหล้า ไม่ใช่เป็นปูชนียาจารย์ละเป็นปู
ชะนี
กาชนี ปูเวลาเดินเนี่ยไหมคดไปคดมา ลูกปูเดินตามก็คดไปคดมาเดี๋ยวก็ตกถนน โดยเฉพาะพ่อบ้านของลูกดื่มเหล้าเก่ง เพราะเป็นคนสังคม เขาเป็นคนร่าเริงพูดเก่งรูปหล่อ ชอบช่วยเหลือสังคมเป็นคนใจกว้าง ไม่ว่างานวัดงานบุญงานสังคมมักจะมีเขาอยู่ด้วย ส่วนใหญ่เขาเชิญไปเป็นโฆษก เป็นที่รักของเพื่อนฝูงลูกน้องและชาวบ้าน เนื่องจากเป็นคนใจใหญ่ใจกว้าง เวลาดื่มเหล้าเข้าสังคมมักจะเป็นเจ้าภาพเสมอ เงินเดือนที่ได้มามักไม่พอใช้ หมดไปกับเหล้า และงานสังคมซะมากกว่า แต่ดีที่เขาไม่สูบบุหรี่ ลูกเองก็ต้องหารายได้เสริมเพื่อจุนเจือครอบครัว เลยเปิดร้านขายของชำ แถมขายเหล้ากับเบียร์ด้วย
อ่า
แต่ตอนนี้เลิกแล้วค่ะ ถ้าวันไหนเพื่อนฝูงมาดื่มอยู่ด้วยที่บ้านสบายเลย ไม่ต้องไปซื้อ เอาที่ร้านนั่นแหละ ทุนก็หายกำไรก็หด
ครับ
ยิ่งขายยิ่งขาดทุน ยิ่งถ้าช่วงไหนมีงานเลี้ยงสังสรรค์คนเยอะก็มักจะผลิตเองโดยเฉพาะสาโทอ้าวเอาเหมือนกัน ทั้งลูกและพ่อบ้านชำนาญในการทำ
โอ้โห
โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ทำกันเป็นโอ่งๆเมากันเป็นเดือนๆเลย ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยเห็นเขาทำกันมาก็ทำบ้างไม่น่าแปลกอะไรเห็นไหม เห็นทำกันมาก็ทำกันไป มันอย่างนี้เนี่ย พ่อบ้านเป็นคนดื่มเหล้าค่อนข้างคอแข็งดื่มได้เยอะ แต่ดื่มแล้วไม่อาละวาด ส่วนใหญ่จะมีเรื่องให้กลุ้มใจก็คือศีลข้อสาม คือเป็นคนเจ้าชู้ หลายครั้งลูกเกือบจะยิงเขา
อ๋อ
หรือตัวเองให้ตาย แต่ก็คิดถึงลูกที่กำลังอยู่ในท้อง เลยยิง ปืนขึ้นฟ้าหลายครั้ง
อ๋อ
อ่า เอาฟ้าเป็นเป้าเกือบไปแล้วไม่เลย ถ้าเรื่องเจ้าชู้แล้วก็เรื่องเหล้าเราพอว่า แต่ถ้าเรื่องเจ้าชู้ลูกเองทำใจลำบาก ลูกๆก็ได้แต่ปลอบใจแล้วก็ร้องเพลงให้เขาให้เขาฟังบ่อยๆว่า ช่างเขาเถอะปล่อยเขาไป
นะ
อืม นึกดูก็เห็นเป็นเรื่องปกติในสังคม จะทุกข์มากกับตอนเจอปัญหา พอไม่เจอก็ลืม แต่พอนึกดูดีๆถ้ามีเหล้ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเลยสักครั้งเดียว ที่เห็นได้ชัดก็คือเงินหมดไปกับเหล้า นึกเสียดายก็ทุกข์ใจด้วย ชีวิตก็เป็นลักษณะนี้ก็ทนทนกันไป ทุกข์บ้างสุขบ้างแต่ดูจะทุกข์ซะมากกว่า ลูกสาวคนกลางของลูกปกติเป็นคนเรียนเก่งสอบเรียนต่อได้ในสถานศึกษาที่มีชื่อ กำลังจะขึ้นปีสองก็เริ่มมีอาการผิดปกติคือ มักจะเหม่อลอยเบลอ พูดมากกว่าปกติหลายเท่า ชอบแต่งตัว บางครั้งก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไร ลูกก็ไม่ทราบสาเหตุ คิดว่าคงมีโรคประสาท ก็นำไปหาหมอ ทั้งแผนปัจจุบันและหมอผี ทำอย่างไรก็ไม่หาย คนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่าไอ้โรคอย่างนี้นะ เบลอ มาเหม่อลอยๆพูดเยอะๆไปหาหมอไหนไม่หายเนี่ยมันมีวิธีนะ ไหนลองสันนิษฐานดิ จับแต่งงานถูกต้องจ้ะ จับแต่งงานแล้วจะหาย เอ๊ะก็พิลึกดีแฮะ ก็เลยจับให้เขาแต่งงาน พอเขาแต่งงานหายจริงๆพอเขาหายแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า ก่อนจะเป็นอย่างนี้เพื่อนผู้ชายเอาอะไรก็ไม่ทราบมาป้ายที่ต้นคอ จากนั้นก็เริ่มมึนๆงงๆลูกก็เลยสันนิษฐานว่าคงจะโดนพวกเสน่หยาแฝดอะไรทำนองนั้น ต่อมาปีสามสาม เป็นวันครบรอบการบวชของพระลูกชายสามพรรษาพอดี สามีของลูกก็ได้ขับรถยนต์เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ มีผู้นำส่งโรงพยาบาล เขามีกำลังใจดีมาก แต่เนื่องจากเป็นวันหยุดราชการหมอไม่อยู่ อยู่แต่พยาบาล คือวันหยุดราชการนี่ห้ามป่วย ให้ป่วยวันปกติ พยาบาลก็ได้แต่แค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้น กว่าหมอจะมาก็หลายชั่วโมง เขาก็ทุกข์ทรมาน รำพึงเรียกหาแต่พระลูกชายขอบุญมาช่วยด้วย เมื่อหมอมาเขาก็เอาท่อคล้ายๆท่อ พี วี ซี ตัดเป็นปากฉลาม ขนาดประมาณ สี่ถึงหก หุน แทงเข้าไปที่หน้าอกใกล้ๆปอด โดยไม่ได้ฉีดยาสลบหรือฉีดยาชา เข้าใจว่าน่าจะเอาเลือดคั่งออก สุดท้ายคงทนพิษบาดแผลไม่ไหวเลยตาย ทำไมสามีของลูกจึงอายุสั้น อายุได้สี่สิบแปดปี ทำไมจึงมาเสียชีวิตตรงกับวันครบรอบวันบวชพระลูกชาย สามีของลูกเสียชีวิตแล้วช่วงเจ็ดวันแรกเขามีความเป็นอยู่อย่างไรเจ้าคะ หลังจากนั้นเขาไปอยู่ที่ไหนเจ้าคะ พระลูกชายและลูกสร้างองค์พระประจำตัวและบุญอื่นๆทั้งวัดพระธรรมกายและทำบุญตักบาตรอุทิศไปให้เขาได้รับหรือเปล่าเจ้าคะ ลูกสาวของลูกเขาเคยทำกรรมในอดีตและปัจจุบันอะไรเขาถึงเป็นอย่างนั้น ข้อนี้ขอแถม พ่อแม่ของลูกและของสามีละโลกไปแล้วท่านอยู่ที่ไหน อย่าลืมนี่เรื่องฝันในฝันกันนะทั้ง case study ทั้งอันนี้เนี่ย คือหลับแล้วก็ฝันเป็นตุเป็นตะเรื่องราวแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง สามีตายอย่าลืมนะดื่มเหล้าเข้าสังคม วัดก็ข้าวเหล้าก็กิน ก็วนเวียนอยู่เจ็ดวัน ระหว่างนั้นก็ไปหาญาติพี่น้องคนคุ้นเคยและครอบครัว พอครบเจ็ดวัน เจ้าหน้าที่ ก็มารับตัวไปยมโลก เพื่อพิจารณาบุญบาป ซึ่งมีบาปคือผิดศีลข้อห้า ชอบดื่มเหล้าเข้าสังคมสังสรรค์เฮฮา และทำเหล้าพื้นบ้านเลี้ยงเพื่อนฝูง แล้วก็มีกรรมเจ้าชู้ด้วย แต่เมื่อถามถึงบุญที่ตัวเองทำก็นึกได้ เช่นบุญที่บวชพระลูกชาย และบุญที่ทำตามประเพณี เช่นทอดกฐินผ้าป่าเป็นต้น ในที่สุดก็ถูกพิพากษา ให้ไปเป็นกุมภัณฑ์ โดยต้องมาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลก เก้าเดือนสวรรค์ พักสามเดือน คือไปอยู่ในยมโลกไปเป็นเจ้าหน้าที่คอยทรมานสัตว์นรก เก้าเดือน สวรรค์ แล้วก็พักสามเดือนในหนึ่งปี โดย มีหน้าที่ กรอก น้ำทองแดงนะยมโลกนี่เป็นน้ำทองแดงนะ แต่ถ้ามหานรกนี่น้ำกรดสีดำ ที่ไม่ลงไปในมหานรกขุมห้าเพราะว่า บุญตัวกระทำ แล้วก็นึกถึงบุญบวชพระลูกชายบวชนู่นบวชอะไรต่างๆสารพัด ก็เลยไม่ได้ไปมหานรกแต่ไปยมโลก แล้วก็ตอบคำถามที่ พญายมราชได้ถาม แล้วก็เลย เอาไปเป็นกุมภัณฑ์ แล้วก็ทำหน้าที่ลงทัณฑ์สัตว์นรก ที่ผิดศีลสุรานะ ภายในเก้าเดือนที่ลงไปเป็นเจ้าหน้าที่นั่นนะ เนื่องจากตัวกรรมหลักก็มีสุรา กับกาเม เพราะฉะนั้นภายในเก้าเดือนที่ลงไปเป็นเจ้าหน้าที่ ก็ทำหน้าที่กรอกน้ำทองแดงสัตว์นรกหกเดือน อีกสามเดือนเป็นกรรมของกาเม กรรมเจ้าชู้ ก็ ไปที่ ป่าต้นงิ้วเนี่ย ไปเป็นเจ้าหน้าที่คอยไล่สัตว์นรกให้ปีนไอ้ต้นงิ้วต้นงิ้วนี่อยู่ในยมโลกนะ ยังเป็น โทษเบาๆอยู่ คอยไล่สัตว์นรกให้ปีนต้นงิ้ว เหตุที่อายุสั้นแค่สี่สิบแปดปีเพราะเป็นเศษกรรมในอดีตเคยเป็นนายพรานเก่า ขุดหลุมพรางแล้วก็ต้อนสัตว์ให้ตกลงไป แล้วใช้หอกหรือธนูยิงสัตว์จนตาย แล้วก็ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยทั้งอดีตและปัจจุบันมาเสริมนิดหน่อย อยู่ในยมโลกไงรับบุญได้ที่อุทิศไปให้ก็ได้รับลดหย่อนลงมา แต่ก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในขณะนี้ ซึ่งการเป็นเจ้าหน้าที่ก็มีความทุกข์ทรมานเนี่ย น้อยกว่า สัตว์นรกในยมโลกหน่อยหนึ่งอย่างเช่นไป เอาภาชนะไปตัก น้ำทองแดงมาเนี่ยถ้าหกรดมือก็ เดือดร้อนเหมือนกัน ร้อนทรมานทุรนทุราย และเดินไปเดินมาบ่อยๆมันก็เหนื่อย ไม่เหมือนนายนิรยาบาลในมหานรกนะ นั่นเกิดด้วยวิบากกรรมของสัตว์นรก เพราะนั้นก็ไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยไม่มีอะไร ทุกข์ทรมานแต่นี่เป็นเจ้าหน้าที่กุมภัณฑ์ ลงมา ลูกสาวโดนน้ำมันพรายในระดับอ่อนๆจึงมีอาการอย่างนั้น เพราะว่าเป็นคนหน้าตาดีจึงมีผู้ชายมาหมายปองหลายคน ประกอบกับกรรมเจ้าชู้ในอดีตชาติซึ่งเป็นเศษกรรม ติดตามมาเศษนะไม่ใช่ส่วนของกรรม โดยชาตินั้นเกิดเป็นผู้ชายแล้วก็แอบไปรักสาวแล้วก็ไป หาหมอเสน่ห์ให้ช่วยทำให้ผู้หญิงที่ตัวเองรักนะให้เขารักตัวด้วยวิธีการคล้ายๆกัน
อ๋อ
ไอ้วิชาพวกนี้มันสืบทอดมายาวนาน ส่วนของแถมนั่นน่ะ นายบุญมีไปเกิดเป็นหมู ให้ชาวบ้านเลี้ยงส่งไปขาย ยังไม่ได้รับบุญ นางพุ่มไปเกิดเป็นลุกกเทวาในสายคนทัน คือไป สิงอยู่ในต้นไม้ อย่างลุกเทวดาที่ไม่ได้เป็นสายคนทันเนี่ยเขาจะมีวิมานอยู่บนยอดของต้นไม้ไอ้นี่นี่สิง เหมือนอย่างนางตะเคียนอะไรสิงต้นตะเคียนอะไรเงี้ย มีนางไม้มีนายไม้มีอะไรต่างๆพวกนี้ ได้รับบุญที่ลูกทำอุทิศไปให้ทำให้สภาพดีขึ้นกว่าเดิม นายเชื่อมทำกรรมคล้ายๆลูกชาย ชื่อเชื่อมหรือชื่ออะไร นายเชื่อม คือ ผิดศีลข้อห้ากับศีลข้อสาม ตายแล้วไปอยู่ในยมโลก โดยมีศีลข้อสามเป็นหลักกำลังปีนต้นงิ้วอยู่ในขณะนี้
อ๋อ
พ่อ ไปปีนต้นงิ้ว ลูกไปเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในยมโลก ทีนี้ถ้าพ่อกับลูกไปเจอกันเนี่ย ที่ใต้ต้นงิ้วเนี่ยจะอารมณ์อร่วยไหม
ไม่
อ้าวพ่อมาเหรออ่ะอ่ะ อ่ะแทงเบาๆเอาเอาด้ามแทง เลือมืออ่ะอ่ะ หืม
ไม่
หรือลงมาโอ้พ่อเจ็บมากไหมเนี่ย
อ๋อ
อะ พอไปอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ในบนพื้นมนุษย์ขาด
อ๋อ
เพราะพ่อถือว่าเป็นสัตว์นรก ชนิดหนึ่ง ต้องรับกรรม ลูกเป็นเจ้าหน้าที่
อ๋อ
รูปการก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ก็จำกันได้ ก็จะทำหน้าที่ ลงมาก็สวนกันขึ้นไปเลยเนี่ย ชึกชักชึกชักขึ้นไป เราเอาไว้ตอนช่วงไหนเราจะได้ดูป่าไม้งิ้วนี่มันเป็นยังไง แต่งิ้วที่นี่กับไอ้งิ้วฉิมพลีของครุฑมันคนละเรื่องกันนะ
ครับ
งิ้วไอ้นี่มันแปลกทีเดียว ต้นมันเปล่าๆดีๆเนี่ยไม่มีหนามนี่นะ พอปีนขึ้นไปแล้วก็มันออกมาจากต้นชึก
อ๋อ
ปีนขึ้นไปชึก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  ยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆม้วนอีดีดีได้เฉียดเลย
อ๋อ
ขึ้นไป นางบุญรอด ทำบุญแบบชาวบ้านตายแล้วก็ไปเกิดเป็นภูมิเทวาฐานะปานกลาง แล้วก็รับบุญที่อุทิศไปให้